สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาซิมเมี่ยงหอยพี่น้อง เมี่ยงหอย เมี่ยงหอยโข่งว่าซั่นว่า เนี่ยพี่น้อง เมี่ยงหอยโข่งจ้ะ เห็นบ่ เนี่ย เมี่ยงหอยโข่งพี่น้อง มาจ้า มาแซ่บๆ นัวๆ นำกันจ้ะพี่น้อง อ่ะ ยับเข้าใส่เลยบัดนี้ โอ้ย เบิ่งผักนะจ๊ะ มื้อนี้ผักของเฮาก็สิมีเรดโอ๊กนะคะพี่น้อง มีผักขานะคะพี่น้อง แล้วก็จะมีคอสปลูกเองเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง เบิ่งน้ำจิ้มเฮาเนี่ยจ้ะ โอ้ย ปั่นเองเฮ็ดเองนะคะพี่น้อง เบิ่งแหน่ มาจ้า มาแซ่บๆ นัวๆ นำกันจ้า มาลองเบิ่งดู เห็นแต่เพิ่นกิน แต่พูดถึงว่าก็เคยกินอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้กินโดนแล้วนะคะพี่น้อง มาซิมเบิ่งดู มันสิเป็นจั่งใด ป๊าด โอ้ย น้ำ อื้อหือ พี่น้อง อื้อหือ สุดยอดเลยดิ น้ำกินนะพี่น้องเนาะ น้ำกินไว้ถ้าห่อ ลองดู ผักปลูกเองมันก็กรอบนะคะพี่น้อง มึงนะ แซ่บอีหลีอยู่ตลอดจ้าพี่น้อง มา มาจ้า มา เอาลองมึงดู อ่ะ เดี๋ยว ลองมึงห่อใส่ขนมเส้นมึงดู เป็นเมี่ยงนะจ้าพี่น้อง อื้อหือ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย บ่ได้อ่าน อื้อหือ แซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง มีแตงน้ำมาจากมือ มื้อนี้วันหยุดนะคะพี่น้อง <laughs> วันนี้เมนูวันหยุดก็คือเมี่ยงหอยโข่งนะคะพี่น้อง อื้อหือ ใส่คำบักใหญ่ๆ โลดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มึงนี่พี่น้อง อื้อหือ มีกินอยู่หน้าบ้านนะคะพี่น้อง พี่น้องว่าใบงามงาม ผักปลูกเองนะจ้าพี่น้อง แซ่บคัก กรอบหวานพร้อม ต้นหน่วยใหญ่อยู่เด้อจ้ะ นะพี่น้อง โอ้โห อื้อหือ มื้อนี้อากาศกรุงเทพฯก็เย็นๆ แหน่จักหน่อยนะคะพี่น้อง ยามเช้าลมวีวี คิดฮอดบ้านอยู่ <laughs> เห็นลมแล้วก็ได้ เย็นดีอยู่ค่ะพี่น้อง ส่วนผักข้างบ้านกับฝั่งนี้สิขายหมดแล้วจ้ะ <laughs> ฝั่งนี้จะขายหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้ไปนั่งถ่ายฝั่งที่มันมีผักเนาะ แต่ก่อนมีผักก็ไปนั่งถ่ายฝั่งนั้นนะคะพี่น้อง อันนี้ก็กำลังงามอีกชุดหนึ่งค่ะพี่น้อง อื้อหือ มันฟินจริงๆ ใส่คำบักใหญ่ๆ ไปเลยอะ มาแซ่บๆ นัวๆ นำกันเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งนะ อื้อหือ เฮ็ดกินแบบนั้น อิหยังก็กินเนื้อเกาหลีเพิ่นว่า อันนี้บ่แม่นนะจ๊ะ อันนี้หอยโข่งบ้านเฮานี่แหละ ก็กินแบบเนื้อเกาหลีได้คือกัน <laughs> ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นะ อื้อหือ น้ำจิ้มก็ปั้นเองนะคะพี่น้อง ต้องผักนะ กินแบบใส่มือนี่แหละพี่น้อง มันค่อยแซ่บนะจ๊ะ แหม่ หน่วยบักใหญ่ โอ้ย น้ำหอย น้ำย่อย น้ำแตกไปพี่น้อง แบบนี้แหละมันค่อยแซ่บเนาะ หน่วยไม้หน่วยมือนะพี่น้อง แล้วก็มาแง่ลงไป หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งแห้ง โอ้ย สำหรับบักพริก โอเคค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ